ปัจจุบันประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ทางกระทรวงแรงงานเขาก็เลยร่วมมือกับภาคเอกชนครับจัดการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุในโครงการที่ชื่อว่า หกสิบ ยังแจ๋วครับ วันนี้ทางคุณอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมาเป็นประธานในการลงนามความร่วมมือด้านด้านการส่งเสริมการมีงานทำให้กับผู้สูงอายุนะครับระหว่างกรมการจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ทางเอกชนก็คือบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชน เพื่อสนับสนุนให้เกิดการจ้างงานผู้สูงอายุ คือผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ในโครงการที่ชื่อว่า หกสิบ ยังแจ๋วฮะโครงการนี้มี สาม กิจกรรมหลักๆด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการจ้างงานผู้สูงอายุมาทำงานในสาขาของแมคโครแล้วก็โลตัส ส่วนโครงการที่สองชื่อว่าเฒ่าแก่วัยเก๋า โครงการนี้เขาจะมาฝึกอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุ ที่ต้องการทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ และโครงการที่สามชื่อว่าตลาดสุขใจวัยเก๋าครับ ทาง ซี พี Extra เขาจะเปิดพื้นที่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าสูงวัยมาขายของในพื้นที่ของแมคโครแล้วก็โลตัส โดยไม่เก็บค่าเช่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ทางด้านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกว่าการลงนามครั้งนี้ ทางกรมการจัดหางานก็จะทำหน้าที่ไปจัดหาตำแหน่งงานที่เหมาะสมมาให้กับผู้สูงอายุ ส่วนกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะสนับสนุนหลักสูตรการฝึกอบรม จัดฝึกอบรมให้ผู้สูงอายุมีความรู้มีทักษะนำไปประกอบอาชีพได้อย่างเช่น สอนทำเบเกอรี่อาหารว่างและเครื่องดื่ม รวมถึงสอนประกอบอาหารจานด่วนเพื่อจำหน่ายนะครับ โดยจะมีระยะเวลาอบรมตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ชั่วโมง ในขณะที่ฝากฝั่งเอกชนทางบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชน ก็จะจ้างงานผู้สูงอายุรวมถึงสนับสนุนการฝึกอบรมให้ด้วย ซึ่งทางคุณธานินทร์ บูรณมานิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชนบอกว่า ผู้สนใจสามารถเข้ามาร่วมโครงการได้เลยนะครับ ไปติดต่อที่ Makro Lotus ได้ทุกสาขา รวมถึงทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย เว็บไซต์ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสามารถโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดที่สายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ ได้ด้วยครับ